สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนการสมัครสมาชิก และการเข้าสู่ระบบของ MePage นะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็คลิกเข้าไปที่เมนูเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ คุณก็จะเห็นแบบฟอร์มในการ กรอกนับ user password แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเล่าก่อนนะครับว่าการสมัครสมาชิกและการเข้าสู่ระบบเนี่ยจะมีด้วยกัน สาม วิธีนะครับ วิธีที่ หนึ่ง ก็คือการใส่ user password ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ใช้คอมพิวเตอร์ที่เป็นคอมพิวเตอร์ที่สาธารณะหน่อยนะครับ อาจจะอยู่ในที่ทำงานหรือว่าโรงเรียนมหาลัยแบบนี้ครับ ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์ที่อาจจะใช้กันหลาย ๆ คนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จำแค่ user password ก็สามารถเข้าที่คอมพิวเตอร์เครื่องไหนก็ได้แล้ว ขอให้เครื่องนั้นเนี่ยต่ออินเทอร์เน็ตเท่านั้นเองนะครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับก็คือการเข้าระบบ ของ MePage ผ่านบัญชีของ Google นะครับ หรือว่า Gmail นั่นเองนะฮะ ตรงนี้ก็จะเหมาะกับคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลนะครับที่เป็นของเราคนเดียวนะครับ วิธีนี้เนี่ยก็ไม่ยากครับง่ายมากเลย คุณแค่ล็อกอิน Google นะครับไว้ในเบราว์เซอร์เดียวกันกับ MePage เนี่ยครับ แล้วก็สามารถคลิกตรงนี้ได้เลยครับนี่ นะเข้าสู่ระบบได้เลยนะฮะ ส่วนวิธีที่สามนะครับก็คือการเข้าผ่านบัญชีของ ไลน์ นะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ โดยที่คลิกลิงก์นะครับของ MePage เนี่ยผ่าน ไลน์ โอ เอ หรือผ่าน ไลน์ Group ก็ได้นะครับ ขอให้ผ่าน ไลน์ ครับ แล้วก็สามารถกดที่ปุ่มนี้ครับ Login with ไลน์ นะครับ มันก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของ MePage ได้เลยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูทั้ง สาม วิธีนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ วิธีแรกนะครับ การสมัครสมาชิกด้วย User Password นะครับ เริ่มต้นนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าเข้าสู่ระบบตรงนี้แล้วนะครับ ผ่านคอมพิวเตอร์แล้วนะ เราก็กดไปที่ตรงนี้ครับ Register ตรงนี้ครับ ด้านล่างนะ เห็นไหมฮะ นี่กดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดมาแล้วนะครับ ระบบจะขึ้นว่าให้เรากรอก username แล้วก็อีเมลนะครับ อ่ะ เราก็ใส่เลยครับ username ของเราเข้าไปนะครับ อ่ะ ผมขอใส่ตามนี้นะครับ ผมเตรียมมาแล้ว อ่า นี่ครับ ไข่ต้มปลากระป๋องนะครับ นี่ แล้วก็อีเมลนะครับ ก็ผมก็ใส่เลยครับ นะ นี่ตามนี้ครับ เป็น at gmail dot com นะครับ เมื่อกรอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดปุ่ม register ครับ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า โอเค ตอนนี้ระบบก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยไปเช็คอีเมลนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็เปิดอีเมลแล้วครับ นี่ครับ พอเราเข้ามาที่หน้าอีเมลนะครับ มันจะมีเมลจาก MePage นะครับ ที่เขียนว่า login detail เนี่ยฮะ คุณก็คลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เขาก็จะบอกว่า username ของเราที่เรากรอกไปตามนี้นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าให้เราเนี่ยคลิกตรงนี้ครับ เพื่อเป็นการยืนยันอีเมลนี้ด้วยนะครับ นะ อ่ะ ทีนี้เรากดเลยครับ ในลิงก์แรกนี้ตรงนี้นะฮะ โอเค ระบบจะนำมาที่หน้าในการให้เราตั้งรหัสผ่านนะครับ หรือว่า หรือว่า password นั่นเองนะฮะ ซึ่งเขาจะมีการสุ่ม password แบบยากๆให้เราด้วยนะครับนะ ซึ่งเราอาจจะจำไม่ได้นะครับ แต่อันนี้เป็น password ที่ strong เห็นไหมฮะ นะเพราะงั้นถ้าเกิดเราไม่เอานะครับ เราอยากจะตั้งเองนะครับ เราก็ลบไปครับนะ ลบไป ผมก็ป้ายแล้วกด delete เลยครับ นะ อ่า แบบนี้นะครับ เราก็ตั้งเองเลยครับนะ ผมขอตั้ง ผมเตรียมมาแล้วครับ <laughs> ตั้งแล้วครับ อ่า ผมตั้งว่าไข่ต้ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เนี่ยฮะ นะเขาบอกว่า medium ครับ กลางๆนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย รหัสผ่านที่ปลอดภัยนะครับ จะต้องมีตัวอักษรเนี่ยทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ แล้วก็มีตัวเลขนะครับ แล้วก็ควรจะมีอักขระพิเศษเนี่ย อย่างพวกเนี้ย พวกเครื่องหมายตกใจ เครื่องหมายคำถามอะไรพวกนี้ครับ เนี่ย เปอร์เซ็นต์อะไรพวกเนี้ย เครื่องหมายพวกสัญลักษณ์ symbol พิเศษนะครับ อยู่ด้วยนะครับ ถ้ามีทั้ง สามสี่ อย่างที่ผมว่ามาเนี่ยใน password เนี่ย ก็จะเป็น password ที่ strong ครับ ก็คือแข็งแรง พูดง่ายๆว่ามีคนเดายากนั่นเองนะฮะ แล้วเราก็อาจจะยากสำหรับเราด้วยนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ คุณก็ตั้งตามที่คุณจำได้นะครับ นะ โอเค ตามนี้ครับ เมื่อตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด Save Password ครับ โอเค เมื่อ Save Password เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยไปที่หน้า Login นะครับ อ่ะ กดเข้าไปที่ลิงก์ Login ตรงนี้ได้เลยครับ โอเค เมื่อมาที่หน้า Login แล้วนะครับ คุณก็กรอก User Password ได้เลยนะครับ อ่า นี่ผมขอปิดไปก่อนนะฮะ โอเค ที่คุณสมัครไว้เมื่อกี้นะครับ อ่า ผมก็ใส่เลยครับ user นะครับ ตรงช่อง user name ตรงนี้มันสามารถใส่เป็นอีเมลได้ด้วยนะครับ จะใส่ user หรืออีเมลก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ password ในช่องนี้ครับ ที่คุณตั้งไปเมื่อกี้นะฮะ นี่ผมตั้งไปอะไรครับ ไข่ต้ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เนี่ยฮะ แล้วกด ล็อกอินได้เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ระบบก็พามาสู่หลังบ้านของ MePage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้นะครับ นะ โอเค เรียบร้อยครับ อ่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมจะสาธิตในวิธีที่สองนะครับ ก็คือการเข้าสู่ระบบด้วย Google ต่อไปนะครับ ครับ สำหรับการสมัครสมาชิกและเข้าสู่ระบบด้วยบัญชี Google นะครับ หรือว่า Gmail เนี่ย ง่ายมากๆเลยนะครับ วิธีการนะครับ คุณก็เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วคุณก็เข้า Google ก่อนเลยครับเนี่ย ล็อกอินเข้ามาให้เรียบร้อยครับ นะ เนี่ยผมล็อกอินมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้า Gmail ครับ เนี่ยเข้ามาละ หลังจากนี้ครับ คุณก็เปิดเว็บไซต์ มีเพจ ดอท เน็ต ขึ้นมาครับ แล้วก็ไปที่เข้าสู่ระบบนะครับ อ่า พอมาตรงนี้ปุ๊บนะครับ มันจะมี pop up ตัวเนี้ยปรากฏขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยเขาให้กด continue เลยโดยชื่อของเอ่อตัว Gmail หรือ Google เนี่ยได้เลยนะครับ ถ้าเรากดตรงนี้ปุ๊บก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านได้เลยครับเนี่ยไม่ต้องไปจำ password ให้วุ่นวายครับ หรือจะกดตรงนี้ก็ได้ครับ Login with Google ก็ได้เหมือนกันนะครับนะอ่ะกดตรงนี้ครับง่ายๆครับ กดไปแล้วนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งครับ ให้ระบบทำการประมวลผลนะครับ ตรงนี้สำหรับคนที่สมัครใหม่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสมัครแล้วนะครับ ง่ายมากเลยครับ กดปุ่มเดียวสมัครเสร็จเลยนะครับ ไม่ต้องไปนั่งจำ password ให้วุ่นวายนะเนี่ยเข้ามาแล้วครับนะพร้อมใช้งานครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปติดตามต่อกันในวิธีที่สามนะครับสำหรับการสมัครสมาชิกและเข้าสู่ระบบด้วยบัญชีของ ไลน์ นะครับ ตรงนี้อาจจะฟังดูว่าเออน่าจะเหมาะกับการใช้บนมือถือนะครับ ก็คือผ่านทางแอป ไลน์ เท่านั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณสามารถจะใช้บัญชี ไลน์ เนี่ยผ่านหน้าเว็บเบราว์เซอร์แบบนี้ได้เช่นกันนะครับวิธีการนะครับ คุณก็เข้าไปที่เข้าสู่ระบบเนี่ยครับนะแล้วก็มันจะมี Login with ไลน์ ใช่ไหมครับ ก็กดไปเลยครับ พอกดมาปุ๊บนะครับ คุณก็ใส่อีเมลแล้วก็ password ของ ไลน์ ครับ ตรงนี้ได้เลย หรือถ้าเกิดว่าใครจำไม่ได้นะครับ คุณอาจจะมาใช้ คิว อาร์ Code ก็ได้ครับ โดยกดตรงตรงนี้ครับเนี่ย คิว อาร์ Code อ่า Login นะฮะ กดไปปุ๊บมันจะมี คิว อาร์ Code ครับ คุณก็เอามือถือนะครับ ที่แล้วคุณก็เปิด ไลน์ โปรแกรม ไลน์ ขึ้นมาครับ แอป ไลน์ เนี่ย แล้วก็เปิดตัวไอ้ตัวสแกน คิว อาร์ Code ครับ คุณก็สแกนตรงนี้ได้เลยครับ พอสแกนปุ๊บมันก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของ MePage เลยทันทีนะครับ นี่ง่ายๆแบบนี้เลยฮะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีไลน์นะครับ แล้วก็อยากจะล็อกอินด้วย ไลน์ นะครับ ก็สามารถใช้วิธีการนี้ได้เช่นกันครับ ผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์แบบนี้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยใช้มือถือนะครับ เข้าระบบตั้งแต่หน้าหน้าแรกเลยหน้าตรงนี้เลยนะครับ คุณก็กดตรงนี้ได้ได้เลยครับ ง่ายๆครับ เดี๋ยวทาง ไลน์ เนี่ยเขาจะมีอาจจะมีการถามหรือว่า ขออนุมัติคุณครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณกดปุ๊บมันจะวิ่งเข้าหลังบ้านเลยทันทีครับนะง่ายๆแบบนี้เลยครับสำหรับการเข้าสู่ระบบผ่าน ไลน์ นะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็ได้อธิบายในการเข้าสู่ระบบนะฮะแล้วก็สมัครสมาชิกเนี่ยของ MePage ครบทั้ง สาม วิธีแล้วนะครับ ยังไงก็ติดตามต่อกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ